เธอคงไม่รู้หรอกว่าเธอมีฉันมีคนคิดถึงเธอส่งใจไปหาทุกวันทุกเวลา ได้แต่ขอให้เธอสุขใจ เธอคงไม่รู้หรอกว่าตอนเธอเหงามีใครที่เฝ้าห่วงเธอแค่ไหนมีใครที่รักเธอและอยากเพียงให้เธอฝันดีจะอยู่ตรงนี้
เริ่มทำเวลาแล้วไง
แม่ เอาอย่างนั้นเหรอ
มีอะไรน่าสนใจบ้าง
สนใจข้าวโพด อยากกิน
ไปดูสิไป
ผักกาดแก้วว่าสวย ข้าวโพดมาแล้ว หวานเนาะ
อร่อยค่ะ
กรอบดีเนาะ
นี่ไงปลาเล็กๆ
ห้องน้ำก่อนเอาผ้าสีส้มน้องมาด้วยเด้อ
ผ้าสีส้ม
เอาผ้าห่มผ้าเช็ดตัว
แม่พาน้องไป
น้ำ
แม่พาน้องไป
แม่ แม่กอด แม่กอดน้อง
ไม่ใช่
น้องแพรวาวๆเลยคือท้องเอือ ยืนเรียงอย่างเงี้ยยืนเรียงอย่างเงี้ย
Record
ไปที่ดอกไม้สวยๆอะค่ะ
ไปดูดอกไม้เหรอ
อันนี้บรรยากาศห้องพัก
พักก็หนาวมาก
เหมือนอยู่ต่างประเทศเลยนะเนี่ย
เอาวางง่วงนอน
ง่วงนอนง่วงนอน
แอปเปิ้ลแอปเปิ้ลแอปเปิ้ล
แอปเปิ้ลมะละกอ
พี่ใหญ่กินไหม
ได้กินส้มไหมเนี่ย
แม่เป็นผู้หญิง
มาแล้วมากินข้าวเร็ว
ก็ได้เนาะ
เรามาคุมโปงกินข้าวกิน
ไปบ้าง
เสื้อแม่มีมือ
เย็นสบายค่ะ ใครไม่มาเสียใจด้วยนะคะ
อร่อยมากค่ะ ไม่มาก็เสียใจด้วยจริงๆ เดี๋ยวจะกินให้ดูเลย อร่อยค่ะ
ระวังหลุดโป๊ะลงมานะ
เดินไม่ไหวเลยหนัก ก็นั่งก่อน
อิ่มแล้ว เต็ม4 คนแน่ๆเลย
สองคนก็มี ของเขา
ทำวิดีโอเขาอะ
บ้านคนอื่นเขา บ้านเขานะลูก
บ้านเรา เอาเธอนอนไว้ในนั้น พวกเราไม่ใช่
ใหญ่เป็นหวัดใช่ไหม เจ๊ใหญ่ไอพักแค่ ได้บอลเล่า คุณแม่ก็ขาเดี้ยงอยู่เธอ เอาประมกช่วยรับหน่อยสิตรงไหน นั่นแหละแอบลืมตาด้วยนะ
เธอไปฉี่ไปทุกที่เลย
เอาการชิดเข้าไปอีกนิดนึง
น่ากลัวป๊าป๊าถ่ายรูปน่ากลัวเห็นไหม
เห็นน้ำตกไหมคะไหลเชียวค่ะ
โอ้
นี่นะคะที่ใครไม่มา
นั่นน่ะสิใครไม่มาเป็นยังไงเนี่ย
มากันรอ
โอ้ยรอข้ามปีเลยนะเนี่ยโอ้
อันนี้ยาวกว่าอันนี้ยาวกว่า
อันนี้ถึงบ้าน ถึงไหมถึง
พานำชมนะคะ เมื่อกี้นี่ไปไหว้พระมาหลายรูปเลยค่ะ อธิษฐานสักครบเลยค่ะ คนที่ไม่ได้มาก็เสียใจอีกแล้วนะคะ
เอากล้อง
แพรวามาเที่ยวพระตำหนัก2 เดือน เมื่อกี้อึแล้วสบายใจแล้ว
ใจแล้วเต็มเลยเปลี่ยนชุดใหม่ด้วยเนี่ย
ไอ้ ดูไอ้แล้ว
อากาศเป็นยังไงบ้าง อากาศเป็นยังไงบ้าง
ไอ้แล้ว
เป็นไงดอกไม้สวยไหม
สวย สวยเหมือนคนมาเลย
ฟ้าใส
สไปเดอร์แม น
แดดไกลๆสีจางๆอากาศตอนเช้าเช้า
หนาวไหม
สวยงามสะอาดเหลือเกิน
ออกมาสัมผัสอากาศข้างนอกกันหรือยัง
ใบไม้ใบหญ้าแกว่งไปมาดูแล้วเพลิน
เฮ้ยออกมาสิโอ้โหอากาศเย็นสดชื่น
เมื่อเริ่มวันใสๆ
อ่าไม่หนาวละ
ไม่หนาวนะ หนาว
เหมือนในวันนี้
เช้านี้
ค่ะ
อยากจะตอบแทนความสวยงามเหล่านี้ด้วยเพลงที่เขียนมาจากใจ
อาจารย์มันจะชวนไม่อาบอยู่แม่
อาจจะไม่มีคุณค่าพออย่างน้อยก็ทำด้วยความเต็มใจ
ที่แสลงหลวงค่ะบรรยากาศดีมากต้นไม้เยอะค่ะ จะเก็บภาพไปทำวอลเปเปอร์นะคะให้คนที่ไม่ได้มาน้ำลายไหลเล่น
น้ำใส
เตรียมตัวจะ
ต่อชีวิตมากมาย
อ๋อ
รับปริญญาคราวนี้แบบมีกำไรรู้ใจ
ให้เกิดมีต้นไม้
เราตกใจแม่ตกใจพ่อตกใจกันหมด
กว้างไกลจนสุดสายตา ชีวิตในป่าต่างก็พากันหากิน นกต่างก็โบยบิน ทั่วไปบนฟ้า อยากจะตอบแทนความสวยงามเหล่านี้ด้วยเพลงที่เขียนมาจากใจ อย่าปล่อยให้สิ่งที่สวยงามเหล่านี้กลายเป็นภาพลบเลือนไป
แพรวาก็มองไม่เห็นเลย
Oh, don't ever make me cry through long, lonely nights without love. Be always true to me. Keep this day in your heart eternally. You hold me in your arms and say once again you love me. And if your love is true, everything will be just as wonderful.